สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนในชาวทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Plants vs Zombies Fusion Mode กันอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นประมาณ 7-8 วันต้องห่างหายกันไปนานมากเลยนะ โทษทีนะครับเพราะผมไปต่างจังหวัดมาก็เลยไม่มีเวลาอัดวิดีโอนะครับ โอเคแต่ผมก็กลับมาละมา หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราเล่นถึงอะไรนะเลเวล10นะครับเป็นด่านตอนกลางคืนใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่านะ อย่าลืมกดไลค์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้ถึง 25 ไลค์นะผมให้ 25 ไลค์ ถ้า 25 ไลค์ปุ๊บเดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงในวันต่อไปทันทีเลยนะอยากดูไวๆก็กดไลค์กันหน่อยนะครับ ช่วยๆกันทำมาหากิน <laughs> โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับด่านเลเวล10นะครับมา นี่ด่านตอนคืนนะครับโอ้โหแบบดูดีนะ มา เราใส่ได้กี่ช่องนะเดี๋ยวผมลองใส่ไปก่อน โอเคตอนนี้ผมรู้แล้วว่ากล่องขวัญถ้ามันใส่ทับ พวกพืชมันก็จะอัปเกรดใช่ไหมสุ่มอัปเกรด อันนี้ก็น่าสนใจครับเดี๋ยวเรานี่กัน ที่ผมคิดคืออ๋อกล้องค้างอีกแล้วทุกคน โอเคอะกล้องค้างบ่อยอะโอเคไอ้ที่ผมคิดนะก็คือการเอากล่องขวัญอะไปวางอัปเกรด พืชใช่ไหม ถ้าเราวางอีกรอบหนึ่งมันจะอัปเกรดไปขั้นกว่านั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับ โอเคใส่ได้อีก3ช่องผมเอาทานตะวันเพิ่มกัน ทานตะวันมันแบบ ตอนกลางคืนตอนนี้เรายังไม่มีตัวเห็ดตัวเล็กเนาะ เอาเพิ่มดีกว่า เชอรี่เหรอ ชอปเปอร์ดิ อันนี้แล้วกันครับตามนี้แล้วกันไป ตอนคืนไม่มีดวงอาทิตย์ใช่ไหม แล้วก็ใส่ไปเลย พัฟรูมอินวันกิต อ๋อ สแต็กไอตัวนี้ได้3ตัวนะครับ ไม่ต้องเก็บ <laughs> ลืม โอเค เราวางแบบนี้ไปก่อนนั่น เริ่มมาแล้วเอาผมวางแบบนี้กัน แล้วเดี๋ยวเอาไปผสมกันเลยแล้วกันครับ นี่วางเป็น3ตัวนะ เหมือนกับไอตอนที่เราเอาของขวัญมาผสม สแปมทานตะวันไปเรื่อยๆอย่าอะไรตรงนี้มา no ได้ดวงอาทิตย์ละ25 2ตัวเลย จะรอดไหมนะ <laughs> แล้วไม่รู้ตอนซอมบี้กินมันจะกินทีละตัวหรือว่าอะไรด้วยนะ เอา3ตัวไปเลย เดี๋ยวเผื่ออ๋อนี่กินทีละตัวกินทีละตัว เฮ้ยแล้วหมามาเห่าอะไรตอนเนี้ย ทำไมชอบเห่าตอนอัดคลิปตลอดไม่รู้ทำไม เออแย่แล้วทุกคนแย่แล้ว นี่เลยกัน เราจับผสมได้เนาะนี่แหละ โอเคเราก็จะเลื่อนตรงนี้มาหน่อย กินไม่หยุดไปนึง อันนี้ มันก็จะเหนื่อยๆวันนี้ตอนกลางคืนไม่มีทานตะวัน นี่โอเค ถ้าจะเล่นง่ายๆก็ต้องเป็นไอ้นี่เนาะผสมกับ ไอ้ถั่วลันเตา เดี๋ยว วันนึงผมขอตัวศูนย์ใบอีกตัว อันนี้ปุ๊บแล้วนี้ปั๊บแล้วยิงระยะไกลได้นะ อันนี้แล้วกัน แล้วนี้ก็ มันจะผสมกันได้ไหมแบบตัวธรรมดากับตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวผมลืมไป จะเลื่อนไปตรงนั้นทำไมตรงนี้ อันไหนลองอัปเกรดดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะถ้าอัปเกรดตัวเล็ก โอ้กลายเป็นเห็ดนี่เลยนะ มันถอยออกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เอ๊ะถ้าวาง3ตัวแล้วตัวที่4มันจะเป็นยังไงนะ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่ามันจะอัปเกรดตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้กระตุกกระตุก กระตุกแบบนี้นึกว่ากล้องค้างแล้ว <laughs> ไม่ตัวข้างล่างอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โน้อย่าทำลายน้อง ยิงไม่ทันนะ อันนี้ปั๊บอ่ะฮะอันนี้ปุ๊บแล้วก็อันนี้ ถ้าวางซ้อนได้ไหมอ๋อมันจะเป็นสีอื่นๆนะ อันนี้วางซ้ำไม่ได้นะครับอันเดี๋ยวผมลองวางนี้อัปเกรดปั๊บ ก <laughs> ลายเป็น เดี๋ยววางนี้ก่อน เอ้ยเจ้าวางผิด ยิงโดนมันอ่ะ นี่200ไหมครับ ตอนนี้เริ่มมึนละวันนึง <laughs> มันเยอะไปหมด วางมั่วๆไปก่อนแล้วนะ เอ้ยอ๋อถ้าจะเอาให้คุ้มนะเราต้องสแต็กไปเลย3อันนะแล้วก็วางทีเดียวจะคุ้มกว่าโอเคโอเคเฮ้ยวางซ้อนอีกเหรอ เฮ้ย โอ้ย Unlock Fusion by challenging อ๋อคือถ้าอยากผสมอีกก็ต้องไป เล่นให้ผ่านด่านก่อนเนาะเล่นให้หมดก่อนนี่นั่นอะไรไม่รู้อันนี้ผสมไม่ได้นะโอเค อันนี้แล้วกันแล้วก็อันนี้ปุ๊บโอเค มันจะกลายเป็นอะไรวะโอ้ยโอเคเชอรี่ คือตอนนี้ผมไม่รู้จะวางไงละอันนี้ เพิ่งกลับมาเล่นก็เบลอๆหน่อยนะทุกคน อันนี้กันแล้วก็นี้ปั๊บแล้วก็นี้ปุ๊บสีเขียว double triple จะรอดไหม โอ้แล้วย้ายได้ทีละตัวด้วย ข้างล่างเป็นอะไรบ้างเป็นไงบ้าง วางนี่ไหมไม่น่าได้ คือถ้าวางปุ๊บ อ๋ออัปเกรดเป็นทีละไอตัว100 200อัปเกรดไปเรื่อยๆอันนี้เชอรี่ระเบิดไปเลยก็ได้ แล้วก็ย้ายมาข้างล่าง นี้ปั๊บวางอันนี้ปั๊บกินได้อีก แซ่บ อ้ำอร่อยเลย ตายละ <coughs> โอเค โอ้ยเลเวล11นะครับเป็นเห็ดชื่ออะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้เพิ่มมันยิงเป็นในนั่น ยิงเอ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้ตัวทานตะวันมา เออ ไอ้นี่ยิงแบบเป็นน้ำยิงทะลุออกมา เพื่อฟองน้ำหรืออะไรสักอย่าง <coughs> ทองนั้นรู้สึกเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะเดี๋ยวผมเอา อันนี้ปรับอ่ะฮะอันนี้แล้วกันโอเค ไปเลยดีกว่า ใครมีไอเดียอยากให้ลองวางตัวอะไรบอกได้นะ Mushroom Sunflower ได้ Sunshroom โอ้ อ๋อ <laughs> มันต้องวางตัวนี้ก่อนแล้วค่อยวาง Sunflower แล้วเราจะได้ตัวไอ้ดวงอาทิตย์ตัวเล็กนะครับ เข้าใจนี่เอ้ย <laughs> คุ้มไหมนะ คุ้มแหละมั้งอาจจะบวกเยอะก็ได้ เออ อ๋อไม่เยอะ <laughs> แต่มันไม่มีโลงศพใช่ไหมหลุมศพอะไรแบบนั้นเออมึงนึกได้ มาวางนี้แล้วก็วางนี้ มันคุ้มจริงเหรอ คือถ้าจะให้คุ้มคือถ้ามันโตแล้วแบบมันให้เยอะจริงๆอะ ให้เยอะกว่าทานตะวันอันนั้นอะคุ้ม เพราะไม่งั้นเราตัวเล็กมาแล้วเอาทานตะวันมาใส่มัน ผมไม่รู้ความถี่ของการออกแสงมันด้วย มันต้องวางห่างกัน4ช่องนี่หว่า <coughs> ชินกับการวางทีละนู่นนี่นั่นไม่วางซ้อนไม่ถนัด อันนี้นะแล้วก็สามไปแล้วอ่ะช่วยกัน เอ้ย เพียบเลย วาง double แล้วกันง่ายดิ ต้องวางวอลนัทสักทีนะตรงนี้เราจะเป็นกำแพงแล้ว โอ้ยตัวนี้มาแล้ว โอเคได้ กระถางต้นไม้ ต้องวางทานตะวันต่อก่อน ที่เราต้องการเห็ดตัวนี้ มา ตรงนี้แล้วนะ ผมไม่รู้มันผสมกับอะไรได้ อ่ะโตแล้วนี่เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ อ๋อมันวางไอ้นี่ได้ โอ<laughs> เคตกใจนึกว่าผสมกันอีก โอเควางซ้อนนี่ไหมอ้าวไม่ได้หรอ โตแล้วเนี่ย วันหนึ่ง วันนี้ปุ๊บ มันไม่คุ้มไหมนะเดี๋ยวผมดูก่อน โหให้25ผมว่าทานตะวันก็แหละดีละ หรือความต่างคืออะไรอ่ะคนดูช่วยบอกเลยนะ ถ้ารู้บอกด้วย มันอาจจะให้แสงอาทิตย์ไวกว่าเหรอผมไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวผมเอาของขวัญนี่ใส่ให้กับอะไรดีเห็ดไหม <laughs> เจ้าเห็ดเรืองแสงนี่อยากรู้ว่ามันทำอะไรได้ แล้วเดี๋ยวผมมานี่ก่อน <coughs> เดี๋ยวไม่รอด มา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  ขอหน่อยขอหน่อย อันนี้ใส่ไม่ได้ครับแต่ท่านี้เป็นไงปึ๊บ เฮ้ยอะไรอะ ผสมกับไอตัวที่มันกลัวปะ โอ้ยลิงยิงระยะไกลได้ยิงออกเป็น2นัดด้วยเฮ้ยมาดูหน้า มั่นใจ เออพอยิงพอมาใกล้ๆปุ๊บก็จะยิงแบบเป็นเหมือนเดิมปกตินะครับโอเคดูดีเลยดิ แล้วถ้าใส่อีกอะได้อีกไหม เอาไม่ได้แล้ว <coughs> มันให้ไอ้ทานตะวันคืนมาแสงอาทิตย์คืนมา มันแบบว่าต้องไปปลดล็อกนู่นนี่นั่นอะไรในโหมดนู่นนี่นั่นอันนี้มันเป็นโหมดแบบปกติ งั้นมันจะมีตัวอื่นไหมครับผมลองดูกัน อุ้ยดูมระเบิดตู้มเห็ดเอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ทำไมมันดูโหดจัง damage เท่าไหร่น่ะ ไอตัวเห็ดระเบิดนะครับ เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเฮ้ย อ๋อ อ๋อ <laughs> ผสมหายไปแล้วเฮ้ยไหนยิงหน่อยยิงหน่อยมันมีระยะจำกัดใช่ไหมแต่ถ้าตอนยิงอะเป็นไง เฮ้ย damage แรงไหม ยิงเร็ว เอาไม่ยิงเหรอ เฮ้ยหรือมันยิงแค่ตอนนั้นนะคืออะไรอ่ะ เอาไม่ยิงเฉยเลยอ่ะทุกคน ยิงครั้งเดียวเหรอ เฮ้ย ระวังนี้นะทำอะไรได้ไม่รู้อะไอตัวเห็ดย้อนกลับนั่น ในตัวนี้คืออะไรมันไม่ทำอะไรแล้วคือถ้าโดนกินก็ระเบิดอะไรแบบนั้น ไม่เข้าใจนะ ผสมอีกผสมอีกชอบชอบชอบ เป็นเห็ดนั่นอีกแล้ว อันนี้คงต้องโดนกินนะผมว่า มาไปละ กินจนระเบิดอะไรแบบนั้นปะ เอ้า แค่นั้นเลยเหรออันนี้ผสมอะไรเนี่ย เฮ้ย เป็นต่อไฟ3ตัว มันยิงไฟออกมาไม่ได้มั้งผมว่าแต่แบบ น่าจะให้เพื่อนยิงผ่านทะลุไปได้ไฟไปด่านที่12ครับ โอ้ยตัวนี้มาแล้ว เดี๋ยวได้เห็นย้อนกลับมานะครับ โอ้ยสึก โอเค นี่กันแล้วก็ของขวัญโอเคตามเนี้ย ตัวนี้ผสมอะไรได้บ้างมาดูกันนะ ตึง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  ตึงตึง ไอ้ทุกคนถ้าเดี๋ยวผมถามนี้เลยดีกว่าแบบ อยากให้ผมแบบอัดคลิปแบบคือเพิ่งเริ่มด่านใหม่อ่ะมันจะน่าเบื่อไหมนะจะให้ผมตัดตอนนี้ออกไปไหมหรือว่าทุกคนอยากดูคอมเมนต์ใต้คลิปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะตัดยังไงดี ถ้าตัดออกไปเป็นตอนๆมันจะดู ว้าไปว้ามาดูน่าเบื่อไหม แล้วแต่คนดูนะคอมเมนต์บอกได้ครับ แบบนี้แล้วกันแล้วก็เอานี้ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวให้มันเดินมาแล้วกินจะได้ไม่ต้องเปลืองอะไรเยอะมาก เอาไปวางไว้ตรงอื่นต่อ เฮ้ย อ๋อนึกว่าผสมได้ <laughs> แหมผสมไม่ได้เศร้าเลย วิววิววิว แปลว่าไอเห็ดระเบิดนั่นที่ผสมกับตัวนี้ มันยิงได้ครั้งเดียวแต่แบบ damage น่าจะเวอร์แบบนั้นเลยอะยิงแบบฟลูหายไปทั้งแถบแบบนั้น แต่ใช้ได้ครั้งเดียวนะนึกว่าตอนโดนกินมันจะระเบิดไปด้วยนะโอ้เสียดายไม่เห็น มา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 ปึ๊บปั๊บอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน เออ ตายยากจัง ผสมกันไม่ได้อะ เดี๋ยวเอาอันนี้ผสม เดี๋ยวต้องให้เป็น3ตัวคุ้มกว่าเยอะเลย เฮ้ยวางทับดิก่อนเฮ้ยเฮ้ย ไปเดินมาเดินนึง เฮ้ยตัววิ่งมาแล้วไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไปเลย อันเนี้ย ปึ๊บ โอ้โห โอเค ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนคนไทย อ๋อ โอ้ยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด อ๋อแต่ข้อดีของมันคือการ stack แบบนี้ปะ ไปนึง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  ต้องให้ใครไปก่อนต้องให้ใครไปก่อนนะ ไอ้ที่ผมคือผมจะวางเห็ดอะ เออนี่ต้องการจังหวะดีๆนะ <laughs> โอ้แล้วฝั่งอื่นแย่ละแย่ละ เชอรี่นะเชอรี่ไม่ได้ไม่ได้ ให้มันกลายเป็นนาซอมบี้ปกติโอเค นี่ไปเฮ้ยโอ้โห คนละมุมคนละมุม ประเด็นหนึ่งเอาไงดีตรงนี้ อันนี้กัน ปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยวผมเอาแบบประหยัดก็คือเอาตัวนี้มาวางทับมันเลยนะ โอ้โห แบบนี้เลย เอ้ยตัวข้างล่างตัวข้างล่างลืมดู มัวแต่โฟกัสตรงอื่นนะ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว งานนี้ไปแล้ว อันนี้มันโดนไหมมันไม่น่าโดนใช่ไหม อ๋อโดนโดนโดนโอเคโอเค โอเคโอเคผมกำลังจะตายโอเคผมไม่โอเคละ เอาไงดี เดี๋ยวนี่ ป้องกันแต่โจมตีได้ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ไม่โปรอะไรเอิร์ธโอ้โหอะไรนะ เล่นยังไงเอิร์ธเอ้ย เดี๋ยวได้ ผมยังไม่ลองผสมเป็นตัวนี้เลย มันตัวเล็กเลยอะ <laughs> ผมไม่ใส่แล้วเป็นตัวเล็กเลย น่าใส่นี่ไปแล้ว โอเคมีธงเดียวแล้ว เอ๊ะถ้าผสม มันผสมอันนี้ไม่ได้เนาะ แค่อันนี้เอ๊ะโอ้ย มันดูสีสวยอะ ผสมอีกไม่ได้นะโอเค ฮึบ โอ้ยน้ำแข็งอะ ยิงน้ำแข็งเฮ้ยดูดีนะ ไปเลยไปเลย ตึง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  เฮ้ยถ้าสมมติชัมเปอร์ ผสมกับไอ้นี่ได้ไหมไม่ได้เอ้ยเจ้าวางไปแล้ว โอ้ยเห็บ เอ้ย เอ้ยไม่ใช่อันนี้ผมลืมผมจะวางไอ้นั่น ตัวนี้ มาไปกัดไปกัดนะอ้ำเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ถุงกระดาษนี่แหละ ไม่รู้นะน่าจะตัวน้ำเดิม โอเคเฮ้ยอันนี้หมดเลยนะ มันเอาไอ้เอ้า มันคืออะไรอะทุกคน เอ้ยทำไมนี้มันมีช่องว่างนะลืม น่าจะเป็นตัวละครที่ต้องซื้อ โอเคมา ไม่รู้นะมันมีความหมายอะไรหรือเปล่าหรือแค่เป็นด่านทั่วไปเฉยให้ผ่านเล่นๆมา ไหนลองดูว่าอาจจะมีอะไรเป็นพิเศษก็ได้นะแบบหลุมศพโผล่มา แล้ว can be store pan tablet จะ you can call เอ้ย เดี๋ยวนะ fertilizer คือไอ้ปุ๋ยเมื่อกี้ มันเอามาแบบว่าเพื่อว่าถ้าซอมบี้กินพืชไปมันก็จะ เหมือนฮิว แต่ไม่เห็นมีเลยไหนอะ ไม่รู้อะ ตึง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  ตึง โอ้ยมาไวตัวนี้ ผมไม่อยากไอ้นี่เดี๋ยวอันนี้กัน ยิงทะลุไปเลยนะ แต่มันอยู่ไหนผมนึกว่าจะเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งอะไร ไม่รู้ว่ามี slow mode ด้วย มันมาอีกแล้ว นี่กัน ปั๊บ เอ๊ะอะไร อ๋อมันจะ drop มาแบบนี้เหรอ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดีดูดีเอ้ยมีลูกเล่นเพิ่มมาอีกโอ้โห เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจคือมัน drop มาจากในบ้านนะ <laughs> คืออะไรกำลังทำปุ๋ยอยู่ เฮ้ยดูดีนะทำไปเล่นไหม เออมันดูน่าเล่นมากขึ้นเลยมีแบบอะไรหลายๆอย่าง คือมันเอามาซ่อม เอามาฮิวได้แล้วก็เขาบอกว่ามันมีอย่างอื่นให้แบบว่าเราไปค้นพบด้วยตัวเอง ก็คือ น่าจะมีลูกเล่นอื่นอีกเยอะแล้วไม่รู้จะใส่ตัวอะไรได้อีกนะ แต่รู้สึกเหมือนปุ๋ยมันจะอัปเกรดไปเป็นตัวที่ซื้อเหรอ อันนั้นเป็นตัวที่ซื้อได้ในโหมดนั้น ไม่ใช่ในโหมดนั้นไอ้ด่านธรรมดา มันซื้อได้ มันโดดไปซะ เอาไงดีตรงนี้หายไปแล้วผมลืมดูเอ้ยอันนี้ไปแล้ว เอออย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินไม่เอา no ตายเลย ไปวางใกล้ไปเมื่อกี้ผมวางนี้นะ เฮ้ยมาอีกแล้ว อันนี้จะได้ทานตะวันเยอะขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวปกติทั่วไปไม่มีอะไรโอเคไม่ใช่ปกติทั่วไปก็เหมือนเดิม เฮ้ยอย่าโดดข้ามดิไม่เอา อยู่ด้วยกันก่อน เดี๋ยวผมเอานี่วางไว้เนี่ย เฮ้ย <laughs> มาเดี๋ยว <laughs> มันก็วางไม่ได้ตอนแรกผมร้อยมันตายอะ เฮ้ยแล้ววันนั้นเรามาแทงมันดีได้เหรอเฮ้ยดูดีนะดูดีประหยัดช่องอะไรแบบนั้นนะ เฮ้ยผมอยากรู้นี่มันทำอะไรได้นะ ปึ๊บ โหได้ดูนี่อีกละเฮ้ยมัน ต่างกันยังไงครับ อยากรู้จังเลยอะ โอ้ยเป็นตัวสีแดงด้วยคือถ้ามันตายคือมันระเบิดใช่ไหม น่าใช่นะผมว่า เออเนี่ย เอาดูดูโอ้โหโอ้ยโอ้ยนี่โกงนี่โกง มันเป็นดูปกติเลยอ่ะ มันชื่ออะไรไอเห็ดระเบิดเอ้าถ้าวางนี่ทำไมนะ <laughs> เออเอาไงดีทุกคนนี่กันปึ๊บ เฮ้ยแล้วมันวางเฮ้ยไหนดูดิ น้ำแข็งครับโอ้โห อะไรนี้มาอีกแล้ว ถ้าผมลองเทใส่เอ๊ะ วางซ้ำน่าจะฮิวเนาะถ้าวางเนี้ย ก็ฮิวเหมือนกัน <laughs> ไม่อัปเกรดนะไม่อัปเกรด วางนี่ไป มันเป็นอัปเกรดเลเวลต่อไป ตอนนี้ เฮ้ยได้ของขวัญอีกแล้ว วันหนึ่งข้างล่างจะตายนะ ตายไปแล้วลาก่อนตัวน้ำแข็ง เศร้า แต่ข้างล่างครับ กำลังจะกรีดร้องมันนึง ปึ๊บ เอ้ยผมจะกดเก็บไม่ได้กดวางเสียดายของเลย วันนึงขอหน่อยขอหน่อยปึ๊บปั๊บ เชอรี่ปึ๊บตูม ผมวางมีแบบแผนเลยด่านนี้ทำไมนะ ตรงนี้นะ ระเบิดไปแล้วนะตรงนี้ เก็บไว้ก่อน มาอีกแล้ว อันนี้เป็นไง อันนี้ก็อยู่ปกติโอเค นึกว่าจะได้เห็นอะไรแปลกตานะ <laughs> เฮ้ยกระโดดข้ามมาแล้ว ขายก้อนเนื้อออกมา ข้างบน นี้ไปก่อนนะ ข้างล่างนี้ แย่แล้วโอ้ยเจ้ากดผิดโทษ โอ้ยโอ้ยโบลิ่งโบลิ่ง <laughs> อันนี้มาตรงนี้นะ เชอรี่ใช้กับนี้ไม่ได้ อันนี้นะระเบิดไปเลย กินไปเลย3 เหรียญข้างบน ข้างบนแย่สุด เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนวางได้กับนี้ปะ ไปเลยไปเลย มาแล้วมาแล้ว มันก็อยู่เฉยแล้วทำไมตัวนี้มันกลายเป็นร่างตัวอื่นผมแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เลยเป็นตัวเห็ดตัวนี้นะ เพลงมันมาก ไปเพิ่มระยะให้มันเฉยเลย ตึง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  น้ำแข็ง เฮ้ยอย่าเพิ่งกินนี้ไม่เอา ระเบิดได้โอ้โหไม่โดนด้วย อันนี้ปั๊บ <laughs> กระโดดข้าม โอ้ยมันโดดไปนู่นแล้ว เดี๋ยว ระเบิดแล้วมันยิงไปแล้ว ฮิวเฉย ไม่เข้าใจ โอ้โหเยอะมากเยอะมาก เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินไม่ไหวแล้วไม่ไหว สงสัยอันนี้เราคงต้องการเท่านั้นจริงๆแล้ว เอาไงดีทุกคนตรงกลางก็โดนยับเลย เอาไม่โดนด้วย ทันไหม โอ้โหเรียบร้อยครับเหมือนตรงกลางเราจะไม่รอดนะ จะยื้อที่สุดก็ไม่ได้เพราะแย่แล้วตอนนี้เรียบร้อยแล้วทุกคน อ่าฮะ ไม่รู้อันนี้เบลอๆหรืออะไรนะ <laughs> ใช้ไปเลย4อัน แย่จริงแย่จริง พอมาเยอะแบบนี้ก็ดูยากเลยนะผมไม่เตรียมพร้อมไม่ดีด้วย โอเคงั้นก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับไฟใน FD ฮะ <laughs> สำหรับ Plants vs Zombies Fusion นะครับ ซึ่งก็เล่นไปประมาณ4ด่านเลยนะโหแต่ด่านที่4ดูเบลอสุดๆเลย โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะ25ไลค์นะครับผมจะได้ลงคลิปต่อๆไปในวันพรุ่งนี้เลยนะ โอเคก็กดติดตามด้วยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ